กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน สบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาฮับดูฮับชม ซ่องแม่ต้าเนาะ มื้อนี้กับพวกกับซ่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า เสียงลุงเพิ่นฮ้องป้าลุง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีป้าลุงเอ้ย ป้าด สวนเพิ่นกับป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็ปลูกหลายอย่าง อันพ่อน้องอ้อนก็แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกป้าลุง หมากสาลีก็บ่ทันได้ออกเลย แม่อ้อนเพิ่นจักมาหาหยังน่ะป้าลุง ได้บ่หน่อไม้นะ แม่น้องอ้อนมาหาหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย มาชมธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อากาศกันหนาวๆแน่ช่วงนี้นะ ลมพัดวื้อๆอยู่ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงเอ้ย มารีวิวสวนบักข้าวโพดหมากสาลีอ้ายเพิ่น เพิ่นปลูกหมากสาลีหลายไฮ่ป้าลุง 3-4 ไฮ่ แต่ว่าครั้งนี้เพิ่นปลูกหมากแตงหมากถั่วแน่ หมากสาลีเพิ่นก็ปลูก 3 ไฮ่ป้าลุงเอ้ย แตงหมากถั่วแม่ต้าก็ว่าอยากชวนพ่อต้ามาปลูกนำเพิ่นอยู่จักไฮ่สองไฮ่ป้าลุงเอ้ย พอได้กิน จักสิปลูกหยังแหละ ทางเบิ่งให้น้องมิวหายดีหายขาดนั่นแหละป้าลุงเอ้ย น้องมิวเซานั่นแหละก็สิมาปลูกคือกันป้าลุง ป๊าด ผักขะแยงป้าลุงเอ้ย ผักขะแยงดอกแหล่หุ่งอยู่ป้าลุง <coughs> วันนี้ก็มาชมธรรมชาติพี่น้อง ยามแลง บรรยากาศดีดี ลมวื้อวื้ออยู่ป้าลุงเอ้ย แม่ต้าก็อยากร้องเพลงให้ป้าลุงดูป้าลุงฟังนำแหละป้าลุงเอ้ย เพราะว่าบ่มีคลิปถ่าย มื้อนี้เป็นวันศีลป้าลุง แม่ต้าบ่มีคลิปลงเลย เพราะว่าบ่ได้หากินหาอยากเนาะ ก็สิมาเก็บผักขะแยงแหละป้าลุง ป๊าด ผักขะแยง ดอกผักขะแยงป้าลุง เหือจะป๊าด งามอีหลีผักขะแยงป้าลุง ยามนี้ผักขะแยงมันเป็นดอกแล้วป้าลุงเอ้ย บ่มีเอียน บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อ มื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายๆป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันพระ แม่ต้าก็ไปรวมดอกไม้แล้วก็ไปจอบน้องมิวเลยป้าลุง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป บ่มีเวลาถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชม ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเด้อ พาอันเบื่อพานายแม่ต้าได้ป้าลุง ได้ก็ขอฝากขอเหน็บป้าลุง FC ทุกท่านดูให้จบคลิปเด้อป้าลุงเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่ต้าแน่ป้าลุงเอ้ย หายเอ้ย ลงมาท่งมาเจอแม่อ้อน เก็บผักขะแยง เพิ่นมาแต่หาหน่อไม้
พี่น้อง มาหาหน่อไม้หากบ
แม่น
กบน้อยตัวหนึ่ง
<laughs> ได้กบน้อยตัวหนึ่งว่าซั่น มาดูเอ้ย มาเบิ่งนำกันเถอะ มันได้หน่อไม้ มาดู ขี้ตก อันนี้ขี้ตกดังไฟ แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ไล่
อันนั้นหัว
ได้กบน้อยตัวหนึ่งว่าซั่นป้าลุง แม่ต้าบ่เบิ่งดอกมื้อนี้วันพระ กบน่ะแม่ต้าบ่เบิ่งดอกวันพระมื้อนี้ เบิ่งได้แต่จับ แต่ขาบ่ได้ป้าลุง วันพระมื้อนี้ วันพระวันศีล เพิ่นไปหากับพ่อน้องอ้อนแหละ โอ้ พ่อน้องอ้อนขุดอีกแล้ว บ่ อึดป้าลุงเอ้ยหากินกะ แต่กบตัวเดียวว่าซั่นแม่น้องอ้อนว่าหากเพิ่นบ่ได้อันนั่นดอกเพิ่นบ่ได้คลำวันศีลมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เข้าวัน บ่ได้ถือศีลคือซุมแม่ตาเนาะเพิ่นบ่ได้คลำเพิ่นก็ อันไปหาได้ หากินแหละ หาขุดหาเขียด กบเดี๋ยวกบตัวเดียวป้าลุงเอ้ย อันรีวิวสวนเพิ่นเพิ่นปลูกหมักแตงหมักสลี แต่ว่ายังบ่ได้ออก หลายมื้อเนาะ ผักขะแยงป้าลุงเอ้ย โอ้ มีแต่ป่าผักขะแยงพอ
มันสื่อสารก็บ่มี
มาฟังกันเลยพี่น้องแม่ตาสิร้องเพลงสู่ป้าลุงฟัง มันบ่ม่วนขอโทษขออภัยนะป้าลุงเด้อมาไล่งัวตอนนี้นะ อยู่กลางทงเลย ลุยทงนาเลยป้าลุง <coughs> ไล่งัวเขา งัวมาเขาสวนเนาะงัวมาเขาคอก ในหน้านี่แหละป้าลุงเพราะว่า คันบ่ไล่ออกมันก็ บ่ออกได้ป้าลุง มันขึ้นมาทางลุ่มมันหมุนหัวขึ้นมาป้าลุง <sighs> จนเหือออกแล้วป้าลุง ไล่งัว จนเหือออกแล้ว <coughs> เมื่อยป้าลุง ไล่งัวจนเศร้า มาฟังนำกันเลยป้าลุง แม่ต้าสิร้องเพลงให้ป้าลุงฟังยาม ย่างกลางทงนาป้าลุงเอ้ย ฟังเพลงม่วนบ่ม่วนขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ ต่อลงได้บ่มันละอายกะดอทั้งเศร้าทางแรง ผัวเอ้ยผัวแพง แก้มแดงแดงเอาไว้ตอนใหม่ ตอนนี้กลางเว้น น้องยานคนเห็นสิเว้าแนวใหม่ ผัวเมียยามมืดก็ได้ น้องขอติดไว้ต่อลงได้บ่ ให้หอมตอนเดียว บ่เบี้ยวจะดอกผัวแพง เอาไว้หลังกินข้าวแลง น้องสิแพงสิแยงสิเบิง สิปีนสิบีบ ให้ผัวมีแห้งเอาแบบเพิงหึง กลางเว้นน้องยานคนเบิง แก้มเปิงเสิงมือแรงเด้อสาย เมื่อยปะลูก ตอนนี้ต่อลง หอมลงท่อนไว้ยามค่ำ เวียกหลายน้องนี่ขอนำพ่องามคำผัวฮักผัวแพง เศร้าสีแลงสีน้องขอติดหนี้คือแปดตอนแลง ผัวเอ้ยผัวแก้มแดงแดง เอาไว้ตอนแลงเด้อผัวคนงาม เปลี่ยนเวลาได้บ่ น้องขออมเป็นตอนเดียว สัญญาว่าเมียบ่เบี้ยวเอาไว้ตอนเดียวเด้อพองามคำ น้องอยู่เฮือนเบิ่งลูกให้อ้ายกูกเอาเงินเอาคำ เมียสิหอมตอนแล้วยามคำพ่องามคำต่อลงได้ บ่ ตอนนี้ต่อลง หอมลงท่อนไว้ยามคำ เปียกหลายน้องนี่ขอนำพ่องามคำผัวฮักผัวแพง เศร้าสีแลงสีน้องขอติดหนี้คือแปดตอนแลง ผัวเอ้ยผัวแก้มแดงแดง เอาไว้ตอนแลงเด้อผัวคนงาม เปลี่ยนเวลาได้บ่ น้องขออมเป็นตอนเดียว สัญญาว่าเมียบ่เบี้ยว เอาไว้ตอนเดียวเด้อพองามคำ น้องอยู่เฮือนเบิ่งลูกให้อ้ายกูกเอาเงินเอาคำ เมียสิหอมยามแล้วตอนคำพ่องามคำต่อลงได้ บ่ จบแล้วปะลุงถ้าบ่มันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุงเด้อ <coughs> เพราะว่า ไหลงัวจนเมื่อยปะลุงเอ้ยไหลงัวขึ้นมาแต่ลุ่มไหลงัวเพิ่นมาเข้าคอกเนาะในนานี่แหละปะลุง งัวเขาเจ้าเพราะว่ายัน อันเขาเจ้ามาหาเดียวเขาเจ้าสิบ่เห็นมันสิมาคาหัวเฮาเฮาก็เลยไล่ออกปะลุงเอ้ย ไล่ขึ้นมาทางเทิงพี่แหละให้มันออกทางหนทางพี่แหละปะลุง ยันผู้เจ้าเพิ่นบ่เห็นงัวเพิ่น มันมาคาคอกมาหน้าเฮานี่แหละหัวหน้าเฮานี่แหละเฮาก็เลยไล่ออกไปปะลุงเอ้ย เมื่อยจนเหือออกปะลุงมาไล่งัวตามทงไร่ทงนาเฮา ชมธรรมชาติไปนำพี่น้องเอ้ยพอคลายความเหงาเนาะเพราะว่าน้องมิวกะ <coughs> อากานน้องมิวตอนนี้กะไข้ขึ้นแล้วปะลุง ในนี่ก็ลมลมปะลุงเอ้ย มันนี่ลมแห้งปะลุงทึ่นๆอยู่นี่นะ ใบหญ้านี่ก็สวนหญ้าแม่ต้าเองปะลุง ใบหญ้าก็พัดวีดวัดวีดวัดอยู่พุต้นหมากม่วงแน่ มีต้น ก็หญ้าแน่เนาะ <coughs> ลมพัดวีวีป้าลุงเอ๋ย แม่ต้าก็ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังจักม่วนหรือบ่ม่วนป้าลุงเอ๋ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆแนวใดก็ขอฝากป้าลุงสุขุสุคน FC ทุกท่านเข้ามาดูมาชมให้จบคลิปเด้อป้าลุงเด้อพอมีรายได้เข้าใช้ในครอบครัวแล้วก็ ทางซื้อน้ำมันให้ลูกไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนาะ แล้วก็ทางสามีเพิ่นก็ อันบ่สบายหั้นแหละ ก็ไคแน่ละป้าลุง ใกล้ๆแล้วแหละ ใกล้สิเซาแล้วป้าลุง ใกล้สิหายขาดแล้ว น้องหมิวก็อาการดีขึ้นแล้วป้าลุง ให้ได้กะ ขอกำลังใจนำพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเนาะ เป็นกำลังใจ ให้แม่ต้ามาตลอด กะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้าเนาะ พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ลูกๆที่เป็นกำลังใจให้แม่มาตลอด ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆสุขุสุคนที่เป็นกำลังใจให้มาตลอด แล้วก็ <coughs> เข้ามาฮับดูฮับชมคลิปแม่ต้ามาตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆ แม่ต้าก็บ่มีหยังหลายป้าลุงเอ๋ย มีแต่อันเสียงเพลงเนาะ ที่แม่ต้าร้องไปนี่แหละ ฝากไปให้พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน พ่อลุงแม่ป้าเนาะ ฟังนำกัน คันถ้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เฮ็ดได้แหละ เพราะว่าแม่ต้าบ่มีคลิปลงมื้อนี้ เป็นวันพระป้าลุงเอ๋ย บ่ได้หากินบ่ได้หาอยากเนาะ ก็บ่ได้ไปทางใดหั้นแหละ อันแม่ต้าก็ได้เอาหนูผาสกน้อย หลังจากที่มาแต่จอบสาวหมิวก็เอาหนูผาสกน้อยนี่ก็ใช้เวลาป้าลุง เห็นงัวเขาเจ้าเข้ามาคาฮั้วเฮา เฮาก็เลยลงไปไล่นะ ก็ได้ใช้เวลา <coughs> ถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชม แล้วก็ ป้าลุงฟังเพลงแม่ต้าร้องไป คันถ้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ FC ทุกท่านที่เข้ามาฮับดูฮับชม แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ถ้าแม่ต้าร้องบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ คันถ้าบ่ได้ว่า พอม่วนพอฟังก็เม้นเข้ามาได้ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ต้าก็สิร้องให้ฟังไปเรื่อยๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าให้ลุงแหละ สุขุสุคนหั้นแหละ ฟัง การนี่ก็เพลงใหม่แม่ต้าจดมาเนาะ จดกะฟังในโทรศัพท์หั้นแหละป้าลุงเอ๋ย ก็เลยจดมาร้องให้ป้าลุงดูป้าลุงฟังนำกันหั้นแหละ เสียงอันชื่อเพลงประกาศ ต่อลงได้บ่อะไรพี่น้องเอ๋ย ต้ากะได้ จดมาฝึกร้องกะหลายมื้อแหละป้าลุง กว่าสิได้จื่อมาส่ำนี้กะ เป็นสี่ห้ามื้อพู้นแหละ แม่ต้าก็พยายามเต็มที่นะ แต่ว่า อันจักสิอันถืกหู FC หรือว่าจักสิถืกหูพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนฟังไปก็จักสิอันม่วนหรือบ่ม่วนเนาะ จักสิถืกหูบ่ถืกหูก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ก็ค่ำแล้วป้าลุงเอ้ย ประมาณ 4-5 โมงแลงแล้ว แม่ต้าก็ใช้เวลามาอันถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชมเนาะ ป้าลุงฟังหั้นแหละ ฟังเพลง เถิงสิบ่ม่วนก็น้ำใจของแม่ต้าเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่อันร้องไปแล้วก็ขอฝากให้พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนฟังนำกันหั้นแหละ เถิงสิบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่กะป้าลุงเอ้ย นี่กะลมอยู่ทืดทืดอยู่ อากาศหนาวบ้านเฮาป้าลุงเอ้ย แม่ต้าก็อยู่ในข้างฮั้วสวนหญ้าของแม่ต้าเองแหละป้าลุง สวนหญ้าแม่ต้าปลูกไว้ให้งัว ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์มันก็มาเอาเด้อป้าลุงเด้อ ได้พันธุ์มันไปปลูกก็มาเอาเด้อ แม่ต้าสิปันให้ดอก เป็นหญ้าหวานป้าลุง หญ้าหวาน พันธุ์หญ้าหวาน นี่ก็ก้อนหน่อไม้แม่ต้า หน่อไม้เลี้ยงนอกป้าลุง ออกหน่อแล้ว ออกหน่อขึ้นมาแล้ว แต่ว่าแม่ต้าบ่ได้เอา โอ้ สองหน่อป้าลุง ไว้ให้เพิ่นแตกกอก่อนว่าซั่น หน่อไม้เลี้ยงนอกเนาะป้าลุงนี่กะ ป้าต้าปลูกหว่างนี่แหละ หว่างดำนาแหละป้าลุง ปลูกไว้กินเฮานี่แหละในครอบครัว ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์หญ้ากะติดต่อเข้ามาได้เด้อ เดี๋ยวแม่ต้าสิแบ่งสิปันให้ไปปลูก พอได้อันได้แนวเนาะ พอได้ไว้ให้งัวให้ควายยามนาหั่นแหละป้าลุง ยามนายามแล้งก็ได้ ยามนี้ก็ตัดให้มันก็ได้ ของแม่ต้าก็ข้างเบื้องนั้นก็น้องมีตัดเบิดหลายเติบแล้วป้าลุง แต่ว่าสวนนั่นก็มีตัดเบิดแล้ว หากะป่งขึ้นมาใหม่ป้าลุงเอ้ย แม่ต้าก็มีอยู่สองสวน ถ้าผู้ใดอยากปลูกกะเม้นเข้ามาได้ ถ้าอยู่ใกล้เนาะก็มาเอาเลยเด้อ แม่ต้าสิแบ่งสิปันให้ไปปลูกนำกันเนาะ เพราะว่าของแม่ต้าบ่ได้ขายดอก บ่ขายให้ดอกลุง มาเอาเลย มาเอาเลย ปันให้ไปปลูกเนาะ พอได้ปลูก พอได้หน่อได้แนว บ่เป็นหยัง เพราะว่า <coughs> มันมีเนาะป้าลุง แนวบ่ได้ซื้อได้แหละ แม่ต้าก็สิปันให้เลย ไปปลูกนำกันป้าลุง ปลูกไว้ให้งัวให้ควายเฮานั่นแหละ ธรรมชาติยามแลงป้าลุงเอ้ย ยามค่ำๆนี่ก็ มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะ แม่ต้าก็พักเบิดมื้อเลยมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย บ่ได้ไปหาอยู่หากินแล้วก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชม มื้อนี้คลิปแรกเลยมื้อนี้ 5 โมงแลงแล้ว หาก็ได้คลิปแรกป้าลุงเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สุขุสุคนที่เข้ามา อันฮับดูฮับชม ผู้ใดที่ว่าเป็นกำลังใจเนาะ รอดูชมคลิปแม่ต้ากะ มื้อนี้แม่ต้าขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อหน้าแม่ต้าสิแก้ไขใหม่ว่าสิให้มันได้คลิปลงแต่เช้าเนาะ มื้อนี้เป็นวันพระแม่ต้าก็ยากหลายป้าลุงเอ้ย ก็เลยหากะสิใช้เวลามาถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชม <coughs> นี่ก็ฮอดมาเฮานี่ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง แม่ต้าก็สิได้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาฮับดูฮับชม ฟังได้ก็ขอฝากดูให้จบคลิปเด้อป้าลุงเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สุขุสุคนอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮง